รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 แถลงผลจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติด พัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์นำข่าวสารสู่ประชาชนผ่านหอกระจายข่าว จิบกาแฟและดอกทานตะวันณทุ่งบูรพา ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
ฉันหนวลเนื้อแก้ว ฉันไม่ใช่คนที่ใช่ของใครทั้งนั้น พวกคุณคิดไปเองทั้งหมด
นี่อะไร ซองหนังชะมัดเลย
คุณมันขี้เก๊กแล้วก็น่ารำคาญด้วย
อย่าเป็นอะไรไปเลยนะกินอยู่บนโลกใบนี้กับฉันก่อนนะ
แค่อยากจะถามหน่อยถามหน่อยฉันอยากถามสักหน่อย
รับปากกับผมนะว่าคุณจะไม่เอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงเหมือนเมื่อวันก่อน
เปล่า เธอหากเธอคิดอยู่เหมือนกันช่วยบอก
สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ รายงานสถานการณ์โรคโควิด -19 จังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 ขอความร่วมมือประชาชนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด เพื่อช่วยลดการแพร่ระบาดของโรคในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อคนอุบลจำนวนผู้ป่วยโควิด -19 จังหวัดอุบลราชธานี ผู้ป่วยรายใหม่วันนี้ 224 ราย ผู้ป่วยยืนยัน PCR 142 ราย ผู้ป่วย ATK ที่รักษา 82 ราย ติดเชื้อในพื้นที่ 210 ราย ต่างจังหวัด 14 ราย ผู้ป่วยระลอกเดือนมกราคม 2565 ผู้ป่วยสะสม 10,190 ราย เสียชีวิต 18 ราย รายใหม่ 2 ราย รักษาหาย 8,110 ราย รายใหม่ 284 ราย กำลังรักษา 2,062 ราย ใส่เครื่องช่วยหายใจ 10 ราย มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 แถลงผลการปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นเครือข่ายยาบ้า ยาเสพติด จับผู้ต้องหา 4 ราย ตรวจยึดทรัพย์สินมูลค่า 4,210,000 บาท เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีพลตำรวจตรีคีรีศักดิ์ตันตินวชัย รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พร้อมด้วยพันตำรวจเอกอดิเทพพิชาดุล รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี พันตำรวจเอกสุชาติคล้ายจันพงศ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี พันตำรวจเอกมารุตเรืองจินตนา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี และพันตำรวจเอกชาญชัยอินนราผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดอุบลราชธานีแถลงผลการจับกุมคดียาเสพติดตามยุทธการพิฆาตทรชนคนค้ายาอีสานใต้ โดยเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 พันตำรวจเอกชาญชัยอินนราผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดอุบลราชธานีนำกำลังออกปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นเครือข่ายยาเสพติดเพื่อจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดอุบลราชธานีและทำการตรวจค้นตามหมายค้นจำนวน 4 เป้าหมาย เป้าหมายที่ 1 จับกุมตัวนางสาวขวัญฤทัยบุญลี ตรวจค้นบ้านเลขที่ 229/1 หมู่ 13 ตำบลนาคำ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ได้ทำการตรวจยึดทรัพย์สินรถยนต์ยี่ห้อฮอนด้าแจ๊สสีขาว 1 คัน รถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่า 1 คัน รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าสกูปปี้ไอ 1 คัน สร้อยทองน้ำหนักประมาณ 50 สตางค์จำนวน 1 เส้น โทรศัพท์มือถือจำนวน 1 เครื่อง เงินสดจำนวน 7,960 บาท รวมทรัพย์สินมูลค่า 700,000 บาท เป้าหมายที่ 2 จับกลุ่มตัวนายเทิดพรหมปัญญาตรวจค้นบ้านเลขที่ 136 หมู่ 4 ตำบลสงยาง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ได้ทำการตรวจยึดทรัพย์สินสร้อยทองน้ำหนักประมาณ 45 กรัม จำนวน 1 เส้น จี้รัชกาลที่ 5 และหลวงพ่อโสธรเลี่ยมทองน้ำหนักประมาณ 21.41 กรัม จำนวน 1 เส้น กำไลทองน้ำหนักประมาณ 30.4 กรัม จำนวน 1 เส้น พระพร้อมกรอบทองน้ำหนักประมาณ 5.97 กรัม รถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าจำนวน 1 คัน บ้านเลขที่ 181 หมู่ 4 ตำบลสงยาง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี 1 หลัง โทรศัพท์มือถือจำนวน 1 เครื่อง อาวุธปืนลูกซองเบอร์ 12 ยี่ห้อเรมิงตัน จำนวน 1 กระบอก อาวุธปืนพกสั้นขนาด 9 มม. ยี่ห้อซิกซาวเออร์ รุ่น 2022 จำนวน 1 กระบอก เครื่องกระสุนปืนขนาด 9 มม. จำนวน 9 นัด อาวุธปืนพกสั้นขนาด .22 ยี่ห้อ บาเรตต้าจำนวน 1 กระบอก เครื่องกระสุนปืนขนาด.22 จำนวน 3 นัด ใบอนุญาตให้มีการใช้อาวุธปืนป.4 จำนวน 3 ฉบับ รวมทรัพย์สินมูลค่าประมาณ 3,500,000 บาท เป้าหมายที่ 3 จับกุมตัวนายชนะพล สุภศร ตรวจค้นบ้านเลขที่ 88 หมู่ 7 ตำบลเอือดใหญ่ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ได้ทำการตรวจยึดทรัพย์สินรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าจำนวน 1 คัน โทรศัพท์มือถือจำนวน 1 เครื่อง รวมทรัพย์สินมูลค่าประมาณ 10,000 บาท และเป้าหมายที่ 4 จับกุมตัวนายประกิต สิมกัญญา ตรวจค้นบ้านเลขที่ 18 หมู่ 6 ตำบลสองคอน อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานีไม่มีทรัพย์สินตรวจยึด สรุปผลการปฏิบัติสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้จำนวน 4 ราย ตรวจยึดทรัพย์สินจำนวน 22 รายการ มูลค่ารวมประมาณ 4,210,000 บาท
ตั้งแต่มีนาปีที่แล้ว
เพราะตอนพอมานี่ยังอยู่บ้านกันเฉยๆอยู่
นึกว่าสบายแล้ว
ถามเลยว่า
สำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี พัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ บริการข้อมูลข่าวสารไปสู่ประชาชน ผ่านหอกระจายข่าวหมู่บ้านจังหวัดอุบลราชธานี รวมพลคนกระจายข่าว
สารการสร้างความเข้าใจเป็นอย่างมาก
ที่ห้องทับทิมสยาม 5 โรงแรมสุนีแกรนด์จังหวัดอุบลราชธานี นางทัศนีผลชานิโก รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ สร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์เพื่อบริการข้อมูลข่าวสาร ไปสู่ประชาชนผ่านหอกระจายข่าวหมู่บ้าน จังหวัดอุบลราชธานี รวมพลคนกระจายข่าวประจำปีงบประมาณ 2565โดยในการประชุมในครั้งนี้เป็นรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ในพื้นที่ 9 จังหวัดพร้อมกัน ผ่านระบบ Zoom Meeting ซึ่งเป็นกิจกรรมนำร่องของการสร้างความร่วมมือ สร้างเครือข่ายการทำงานร่วมระหว่างกัน หน่วยงานในระดับพื้นที่ของกรมประชาสัมพันธ์ กับเครือข่ายกำนันผู้ใหญ่บ้านที่รับผิดชอบงานภารกิจหนึ่ง คือการสร้างการรับรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนในหมู่บ้านและชุมชน ซึ่งในนามกรมประชาสัมพันธ์ มีจุดประสงค์ที่จะสร้างการรับรู้ความเข้าใจให้ประชาชนได้ทราบผลการดำเนินงานของรัฐบาลที่ได้ดำเนินการผ่านมาแล้ว และที่จะดำเนินการเพื่อช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องต่างๆ รวมทั้งการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ให้สามารถสื่อสารไปสู่พี่น้องประชาชนได้โดยตรงและยั่งยืนต่อไป
จริงๆแล้วเรามีเครือข่ายหลายกลุ่ม แต่วันนี้เน้นกลุ่มหอกระจายข่าว แล้วก็เสียงตามสายประจำหมู่บ้านนะคะ วันนี้ก็ได้เชิญมาพบปะกันที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งก็มีผู้ดูแลหอกระจายข่าวจากอุบลราชธานีกับยโสธรมารวมตัวกันที่นี่ และอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นที่บุรีรัมย์กับสุรินทร์ก็ไปรวมตัวกันที่บุรีรัมย์ ส่วนที่เหลือท่านก็จะอยู่ณที่ตั้งนะคะ แต่ว่ามารวมตัวกันณจุดที่นัดหมายกันไว้ แล้วก็จะให้แต่ละท่านเนี่ยมาประชุมพร้อมๆกัน แต่ผ่านระบบออนไลน์หรือระบบ Zoom นะคะ ก็จะเห็นหน้าค่าตาพร้อมๆกันไปทั้ง 32 จุด ก็จะมีพี่น้องที่ดูแลหอกระจายข่าวเนี่ยทั้งหมด 710 ท่านค่ะ ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ช่วยขยายผล ในข้อมูลข่าวสารที่กรมประชาสัมพันธ์ส่งให้พี่น้องประชาชนทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง on air คือทีวีกับวิทยุนะคะ ก็อย่างน้อยช่วยกันเปิดดูก็จะเห็นข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์นะคะ ช่วยกันฟังวิทยุที่จัดรายการต่างๆนำข้อมูลข่าวสารมาบอกต่อนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือประเภท on air ส่วนออนไลน์ก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวนี้เราก็จะมีช่องทางต่างๆให้เลือกมากมาย จะเป็น Facebook เป็น IG เป็น Twitter นะคะ ท่านก็สามารถที่จะเลือกชมได้ตาม ความถนัดของแต่ละกลุ่มนะคะ ส่วนทางอีกกลุ่มหนึ่งที่เรานิยมกันก็คือเรื่องของการสร้างเครือข่ายแบบนี้ค่ะ จัดกิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรม on ground นะคะ เช่นมีการประชุมสัมมนา การลงไปพบปะพูดคุยเยี่ยมเยียนตามหมู่บ้านชุมชน ถ้าท่านคิดไม่ออกไม่รู้จะบอกใคร ไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรไปเล่าให้กับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านของท่านฟังก็มาเปิดช่องทางของกรมประชาสัมพันธ์ แล้วนำไปขยายผล เอาไปเล่าต่อ เอาไปเผยแพร่ต่อ ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนของเราได้ข้อมูลข่าวสารได้ครอบคลุม ครบทุกพื้นที่ ก็เชื่อมั่นว่าพี่น้อง หอกระจายข่าวที่เข้ามาร่วมสัมมนากับเราในวันนี้จะเป็นเครือข่ายที่เหนียวแน่น พร้อมที่จะส่งข้อมูลไปยังพี่น้องประชาชนให้ครบทุกคนได้เลยค่ะ
ฉันหนวลเนื้อแก้ว ฉันไม่ใช่คนที่ใช่ของใครทั้งนั้น พวกคุณคิดไปเองทั้งหมด
นี่อะไร ส่องหนังชะมัดเลย
คุณมันขี้เก๊กแล้วก็น่ารำคาญด้วย
อย่าเป็นอะไรไปเลยนะกิรินอยู่บนโลกใบนี้กับฉันก่อนนะ
แค่อยากจะถามหน่อยถามหน่อยฉันอยากถามสักหน่อยที่แล้วมา
รับปากกับผมนะ ว่าคุณจะไม่เอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงเหมือนเมื่อวันก่อน
เธอรักฉันหรือเปล่า เธอหากเธอคิดอยู่เหมือนกันช่วยบอก
ทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะได้จัดกิจกรรมจิบกาแฟและดอกทานตะวันณทุ่งบูรพา นายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกิจกรรมจิบกาแฟและดอกทานตะวัน ณ ทุ่งบุรพาเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวให้ประชาชนเข้ามาเที่ยวชมดอกทานตะวันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม 2565 ที่บริเวณสนามกีฬากลางจังหวัดอุบลราชธานี ทุ่งบุรพาตำบลหนองขอนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าอบจ.อุบลราชธานีได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในสนามกีฬากลางจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเป็นการพัฒนาพื้นที่ว่างเปล่าโดยการปลูกดอกทานตะวันและปอเทืองจำนวน 15 ไร่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามและเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วงเดือนแห่งความรักวาเลนไทน์ซึ่งขณะนี้ดอกทานตะวันกำลังเบ่งบานเต็มที่ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ก็จะบานสะพรั่งสวยงามต้อนรับวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเปิดบริการให้ประชาชนนักท่องเที่ยวที่สนใจเข้าชมฟรีทุกวันไม่มีวันหยุดถือเป็นแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งที่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนัก
ก็กราบเรียนพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกท่านครับวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเรามีนโยบาย เปิดทุ่งบูรพา ให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสได้มาร่วม จิบกาแฟแลดอกทานตะวัน
ค่ะ
ของเราในวันนี้ จากการสอบถามจาก พี่น้องประชาชนที่มาเยี่ยมชมก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีแล้วก็อยากให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดขับเคลื่อนต่อไป ที่จะออกไปที่ทุ่ง บูรพาแล้วก็ไปที่หาดบางยางอำเภอวารินชำราบของเราอีกแห่งหนึ่ง เพื่อรองรับให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาส วันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่าวัน ปกติก็จริงครับก็อาจจะมีโอกาสพาลูกพาหลานไปเยี่ยมชม ดอกทานตะวัน ซึ่งเราไม่ต้องไป ไกลถึงที่อยุธยาหรืออะไรเรามาที่เมืองอุบลของเราเราก็จะได้พบ กับดอกทานตะวันที่สวยงามแล้วก็ พร้อม ให้พี่น้องประชาชน เข้ามาถ่ายรูป มาร่วมกันชมมาติชมและมีอะไรทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเรา ก็พร้อมที่จะดูแลและก็ให้ความอบอุ่นกับพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ทุ่งบูรพาและ พื้นที่หาดบางยาง
ค่ะ ให้ท่านเชิญชวนประชาชนมาเที่ยวในช่วงวันวาเลนไทน์นี้หน่อยค่ะ
ก็ ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดอุบลและใกล้เคียงครับจังหวัดใกล้เคียงทุกท่านครับ มาเยี่ยมชมดอกทานตะวันกัน ที่ทุ่งบูรพา ในวันที่ 14 ที่ถึงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ ฝากเรียนเชิญพี่น้องชาวจังหวัดอุบลและใกล้เคียง ทุกท่านครับมาแวะเยี่ยมชมดอกทานตะวันของเราที่ทุ่งบูรพาด้วยครับ
หากท่านใดสนใจมาเที่ยวชมสามารถขับรถจากตัวเมืองอุบลราชธานีมาตามถนนแจ้งสนิททางไปจังหวัดยโสธรระยะทางประมาณ 8 กิโลเมตรจะพบป้ายบอกทางเข้าสนามกีฬาทุ่งบูรพาด้านขวามือให้เลี้ยวซ้ายรถยูเทิร์นแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกประมาณ 1.5 กิโลเมตรก็จะพบทุ่งทานตะวันที่สวยงามตระการตาทันทีหากท่านใดยังไปไม่ถูกสามารถโทรสอบถามเส้นทางได้ที่หัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีโทรศัพท์ 081-547-9309
เดินไปถ่ายท่านนะคะ ตามที่ท่านเดินไปเมื่อสักครู่ค่ะ และจังหวัดใกล้เคียงนะคะได้มาเที่ยว
ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อ 28,300 บาท ขายออก 28,400 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 27,788 บาท 28 สตางค์ ขายออก 28,900 บาท
ราคาน้ำมันดีเซล 29 บาท 94 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 33 บาท 94 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 34 บาท 78 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 35 บาท 5 สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้จังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 36 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 18 นาฬิกา 2 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6 นาฬิกา 25 นาที คุณผู้ชมคะช่องวัน 31 ค่ะส่งละครฟอร์มยักษ์สุดตระการตาแห่งปีละครโรแมนติกแฟนตาซีจากนิยายเรื่องเยี่ยมที่หลายคนรอคอยสิเนหาสาลีตำนานลี้ลับที่ถูกซ่อนเอาไว้บนผืนผ้าสาลีมานานกว่า100 ปีมาร่วมเผชิญความลึกลับและไขความลับที่ถูกซ่อนไว้นำทีมโดยใบเฟิร์นพิมชนกชอนจินดาโชติแหม่มแคทริยาริชชี่อรเนตรก้องวิทยาที่จะมาชวนทุกคนร่วมไขปริศนานี้ไปพร้อมๆกันติดตามกันได้ค่ะทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:20 น.ทางช่องวัน 31 คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจอุบล VR Cable TV และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีรวมไปถึงช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมสวัสดีค่ะ
เรามุ่งมั่นนำไฟฟ้าไปพัฒนาประเทศ ให้เศรษฐกิจไทยมีระบบไฟฟ้าเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจอย่างมั่นคง ยามมีภัยเราพร้อมจะสู้อยู่เคียงข้าง เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคภูมิใจที่ได้อยู่เคียงข้างคนไทย 61 ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย